ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเอาสกิลระฆังทองนะ ไอสกิลสิงโตคำรามอะที่มันเป็นระฆังอะก็เดินตาม map มาเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปทำเราต้องไปตีระฆังประมาณ4อันนะ ซึ่งผมตีไปแล้วน่าจะเท่าไหร่วะ ตีไปแล้ว3อันนะ ตีด้วยความบังเอิญนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูที่เอาวิชานะ คนดูนะก็ไอตัวนี้ก็คือมันจะสอนวิชากบกระโดดให้เรานะ เราสามารถมาเรียนได้นะ เอาง่ายคือที่เดียวมี2วิชา ระฆังตัวนี้นะ เราก็จะทำการเดินเข้าไปใกล้เพื่อไปตีมันนะ ให้มันดังนะ แล้วพอมันดัง <coughs> มันก็จะมี ขีดขึ้นมาให้นะ พอมีขีดขึ้นมาให้เราก็ต้องไปหาระฆังอื่น ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ พอดีเพิ่งกินข้าวอิ่มมานะน้องๆเอ้ย ตรงที่2เลยนะคนดูก็เอาเป็นตรงนี้เลยนะ เพราะว่าไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน โทษทีครับ ขออภัยด้วย นี่เราก็ตีแบบนี้เลยนะ ตีจนกว่ามันจะดังนะคนดู เราก็ฟันๆตีๆไปนะ จนกว่ามันจะดังนะ ถ้ามันไม่ดังก็เราต้องตีเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็ตีไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะดังนะ ซึ่งที่ผมตีไปแล้วก็เลยไม่มีเสียงนะ ก็เอาเป็นว่าเราไปที่อื่นดีกว่านะ ที่ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้เลย ปักหมุดไว้เรียบร้อยนะ เราทำการเดินทางไปเลยนะคนดูนะ ด้วยความไว ความเร็ว เหี้ยติดหิน เนี่ยทำการแบบไปด้วยความ เร็วสูงเลยนะ เพราะว่า ไม่รู้นะ ก็เป็นว่าไปรีบไปแล้วกัน สำหรับผู้เล่นใหม่นะ หรือผู้เล่นเก่านะ ผู้เล่นเก่าน่าจะมีแหละ แต่สำหรับใครที่เล่นใหม่นะ โหลดมาเล่นใหม่ก็สามารถมาเรียนได้นะ แล้วมันเอาไว้แบบเป็นวิชาป้องกันตัวนะ เป็นวิชาที่แบบดี เราจะใช้แต่อาวุธอย่างเดียวก็ได้นะ แต่มันไม่ครบรสนะ เราต้องทำการ เรียนวิชาพวกนี้ไว้ด้วยนะ เพราะเราต้องได้ใช้ในอนาคตนะ ดังนั้น เรียนไว้เถอะนะ มันจะเป็นผลดีต่อเรา นี่แล้วครั้งต่อไปก็อยู่ข้างบนเลยนะคนดูนะ เราทำการวิ่งขึ้นไปเลยนะ นี่ตรงนี้เลย นี่คือการตีระฆังที่แท้จริงนะ นี่นะครับ ซึ่ง มันเป็นการกดโง่ๆ ไม่มีการฟันอะไรทั้งนั้นแหละ ผมโกหกไปงั้นนะคนดูนะ นี่ครบรถ ตีไป3อันละ นี่ระฆังนะเนี่ยสกิล อันนึงระฆังทองนะ ระฆังทองป้องกัน อีกอันนึงก็จะเป็นระฆังทองโจมตี ก็อันนี้คือสามอันแล้วใช่ไหมเราจะไปหาอันที่สี่กันนะ เราต้องลองตีมันครบสี่อันนะคนดูนะ ก็อันที่สี่อยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ ขอหา เออ นี่นี่นี่ผม mark จุดไว้แล้ว อันนี้วาร์ปแท่นหินนะ แล้วเพราะว่าแท่นหินแล้วเราจะวิ่งไปสัญลักษณ์ผมวางไว้แล้วน่าจะสัญลักษณ์รูปเพี้ยรูปสามขีดและรูปเพี้ยอะไรช่างมันเถอะนะ ก็นี่นี่นี่สามขีดเออตรงนี้เลยนี่สัญลักษณ์เพี้ยเนี่ย เอาเป็นว่าเสร็จแล้วเราก็วิ่งไปเลยนะ วิ่งหามันเลยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะ ซึ่งรู้สึกว่าสกิลพวกนี้มันต้องทำการเก็บเกรดด้วยนะเก็บขีดด้วยนะ ให้ขีดมันเยอะๆหน่อย มันค่อยจะได้ใช้ดีใช้ได้ นี่อันที่สี่อยู่นี่เลยดูวัดเก่าวัดแก่นะ ซึ่งนี่ผมตีไปแล้วนะคนดูนะ ผมตีไปสามอันแล้วมีอันนั้นแหละที่ยังไม่ได้ตีนะ ก็เลยไม่ได้วิชา ระฆังอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาขออนุญาตหาระฆังก่อน เล่นในมือถือนะ เออแต่ว่าของผมมันจะถ้าเล่นในมือถือใช่ป่ะเล่นแบบ เล่นแบบคนเดียวอะ่ะ มันไม่แหลกไม่อะไรเว้ยแต่พอเข้าไปร่วมตี้อ่ะเข้าปาร์ตี้เข้านู่นเข้านี่อ่ะแบบมีคนสองสามคนขึ้นไปอ่ะไอ้เหี้ย frame rate drop จัดเลยอ่ะ lag ด้วยนะประเด็น ผมก็เลยต้องมาทำแบบคนเดียวนี่แหละ ก็สกิลก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมหาก่อน นี่ไง ก็เอาแค่นี้แหละนะ